สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับต่ายอีกแล้วนะคะ ที่โตโต้คาร์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่เอ็มกันนะคะ ว่าทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อรถกับเราที่โตโต้คาร์นะคะพี่เอ็มสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้มาซื้อรถอะไรคะ
โตโยต้ารีโวครับ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อรถกับเราคะ
มีรถให้เลือกเยอะ แล้วก็ ต้อนรับบริการดี
ค่ะ
ครับ
แล้วพี่เอ็มดูสื่อเห็นโตจากที่ไหนคะ
เฟซบุ๊ก
ผ่านสื่อ Facebook ใช่ไหมคะ แล้วบริการของโตเป็นยังไงบ้างคะ เป็นมาตรฐานที่พี่เอ็มวางใจไหม ถ้าเกิดว่าโตเป็นมาตรฐานที่พี่เอ็มวางใจเดี๋ยว ก็ยกนิ้วให้ แต่ถ้าเกิดโตไม่ใช่มาตรฐานที่พี่เอ็มวางใจก็ยืนหล่อๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวแต่ให้สัญญาณนะคะ 1 2 3 สุดยอดค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่เอ็มมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจทางโตโต้คาร์นะคะ ให้เราได้ดูแลการเดินทางนะคะ ให้เอารถคันนี้ไปแล้วก็ขอให้ทำธุรกิจเฮงๆรวยๆนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ